สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .สี่ สำหรับวันนี้เราจะมาทำการเรียนรู้ในเรื่องของการคูณในรอบที่สอง เพื่อที่เราจะได้สามารถทำแบบฝึกหัดที่เหลืออยู่ได้อย่างถูกต้องนะครับ โดยประเด็นที่เราจะศึกษาในวันนี้นั่นก็คือ multiplying multi-digit numbers ซึ่งหมายถึงการคูณจำนวนที่มีหลายตัวเลข multi-digit ก็คือหลายตัวเลขนะครับ by two digit numbers ด้วยจำนวนที่มีสองตัวเลข two digit ตัวอย่างเขายกเอามาไว้ตรงนี้นั่นก็คือ หกร้อยยี่สิบแปด คูณด้วย ห้าสิบสาม มันเท่ากับ สามหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบสี่ ทีนี้การแสดงวิธีทำมันทำอย่างไร เราก็เอาตัวตั้งนะครับคือ หกร้อยยี่สิบแปด เขียนเอาไว้ในบรรทัดบน ตามด้วยตัวคูณก็คือ ห้าสิบสาม เขียนลงในบรรทัดที่สอง โดยให้แต่ละหลักมันตรงกันคือหลักหน่วยตรงกัน หลักสิบตรงกันแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการคูณ ในเบื้องต้นนั้นเราต้องเริ่มโดยการเอาหลักหน่วยของตัวคูณคือ สาม ไปคูณกับจำนวนที่เป็นตัวตั้ง นั่นก็คือ หกร้อยยี่สิบแปด คูณกับ สาม นะครับ อ่ะ เริ่มคูณเลยลูก สาม คูณ แปด เท่ากับ ยี่สิบสี่ แล้วก็ใส่ สี่ ทดด้วย สอง ต่อไป สาม คูณกับ สอง เท่ากับ หก เราก็เอาไปบวกกับ สอง ที่เราได้ทดไว้เมื่อสักครู่นี้เป็น แปด เราก็เขียน แปด ลงไปตรงนี้นะครับ ต่อไป สาม คูณกับ หก ได้ สิบแปด สิบแปด ก็เขียนลงไปเลย แบบนี้ เอาละ เราได้คำตอบในช่วงที่หนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังไม่จบ เรายังต้องทำการคูณต่อ โดยการนำเอา ห้า เนี่ยนะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ ห้าสิบ นะ คูณด้วย หกร้อยยี่สิบแปด คือเนี่ย หกร้อยยี่สิบแปด คูณ ห้าสิบ เห็นไหมครับ เอาละ ทำการคูณเลย แต่ก่อนที่เราจะคูณนั้น เราต้องใส่ศูนย์ลงไปก่อน หนึ่ง ตัว แบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอา ห้า เนี่ยนะ ตัวเนี้ยไปคูณกับจำนวนที่เป็นตัวตั้ง เริ่มเลยลูก ห้า คูณ แปด เท่ากับ สี่สิบ เห็นไหม ใส่ศูนย์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทดด้วย สี่ สี่ เอาไว้ข้างบนเลย อย่าไปสับสนกับ สอง นะครับ เพราะว่า สอง เนี่ยเป็นการทดเมื่อครั้งก่อนนี้ ต่อไป ห้า คูณ สอง เท่ากับ สิบ บวกกับ สี่ ที่ทดไว้ ก็เป็น สิบสี่ แล้วก็ใส่ สี่ แล้วก็ทดด้วย หนึ่ง ต่อไป ห้า คูณ หก เท่ากับ สามสิบ สามสิบ บวกกับ หนึ่ง ที่ทดไว้ก็เป็น สามสิบเอ็ด เขียนลงไปเลย เอาละเราได้ ผลคูณในช่วงที่ สอง แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำผลคูณในทั้งสองช่วงนี้นะ นะครับ เนี่ยก็คือจำนวนเนี้ย หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ กับ สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยมาบวกกัน เราก็ทำการบวกไปเลยลูก สี่บวกศูนย์ เท่ากับ สี่ แปดบวกศูนย์ เท่ากับ แปด แปดบวกสี่ เท่ากับ สิบสอง ใส่ สอง ทด หนึ่ง นะ หนึ่ง บวกกับ หนึ่ง แล้วก็รวมด้วย หนึ่ง ที่ทดไว้ก็กลายเป็น สาม และ สาม ตรงนี้ไม่มีตัวบวกใดๆทั้งสิ้นก็ดึงลงมาเลยนะครับ เป็น สาม ได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือ สามหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบสี่ เห็นไหมครับ มันมาจากนี่เลย หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ บวกด้วย สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นั่นเองนะ เอาล่ะ เราก็ได้ทำการเรียนรู้ในเรื่องของการคูณจำนวนที่มีหลายตัวเลขกับจำนวนที่มีสองตัวเลขไปแล้ว อีกประเด็นหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้ในวันนี้นั่นก็คือ multiplying multi-digit numbers การคูณจำนวนที่มีหลายตัวเลข by three digit numbers ด้วยจำนวนที่มีสามตัวเลข three digit ตัวอย่างที่เขายกมาให้ก็คือ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า คูณด้วย สองร้อยสิบสี่ เท่ากับ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพันสามสิบ คำตอบนี้มาได้อย่างไร เรามาดูในการแสดงวิธีทำนะครับ เริ่มแรกเลย เราก็นำตัวตั้งคือ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า มาเขียนไว้บรรทัดบน ตามด้วย สองร้อยสิบสี่ มาเขียนลงในบรรทัดถัดลงมานะครับ โดยให้ตัวเลขในแต่ละหลักนั้นตรงกัน หลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อย เสร็จแล้วเราก็เริ่มทำการคูณโดยการนำหลักหน่วยของตัวคูณเนี่ยนะครับ ไปคูณกับเลขที่เป็นตัวตั้งนะ แบบเนี้ยก็คือ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า คูณด้วย สี่ นะ ทำการคูณเลยครับ ห้า คูณกับ สี่ เป็น ยี่สิบ ใส่ ศูนย์ ทด สอง ต่อไป สี่ คูณ สี่ เท่ากับ สิบหก บวกกับ สอง ที่ทดไว้ก็เป็น สิบแปด เราก็ใส่ แปด ทด หนึ่ง ต่อไป นำสี่ไปคูณกับหนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ บวกกับหนึ่งที่ทดไว้เอาไปก็เป็น ห้า ก็เติมห้าไปนะครับ และสุดท้าย สี่ คูณกับเจ็ด สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด เราก็เขียน ยี่สิบแปด ลงไปเลยได้แล้วคำตอบในช่วงแรก นั่นก็คือ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยแปดสิบ ยังไม่จบนะครับ เมื่อนำสี่ตัวเนี้ยไปคูณกับตัวตั้งเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะนำเลขหนึ่งไปคูณ เลขหนึ่งเนี่ยมีค่าเท่ากับสิบ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะนำเลขหนึ่งไปคูณ เราก็เติมศูนย์ลงไปก่อนเลยลูกนะ เสร็จแล้วก็นำหนึ่งไปคูณกับจำนวนที่เป็น ตัวตั้ง นั่นก็คือ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เนี่ยนะ คูณกับ หนึ่ง ซึ่งมีค่าเป็นสิบเนี่ยนะ อ่า เริ่มคูณเลยครับ ใส่ศูนย์แล้วนำหนึ่งคูณห้าเท่ากับห้า หนึ่งคูณสี่เท่ากับสี่ หนึ่งคูณหนึ่งเท่ากับหนึ่ง และหนึ่งคูณเจ็ดก็เท่ากับเจ็ด ได้คำตอบในช่วงที่สองแล้วก็คือ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ แต่ยังไม่เสร็จนะครับ เรายังเหลือตัวเลขในตัวคูณอีกหนึ่งตัว ที่ยังไม่ได้ทำการคูณนั่นก็คือเลขสอง ซึ่งมีค่าเท่ากับสองร้อย นะ เราจะนำสองไปคูณกับตัวตั้ง แต่ก่อนที่จะนำไปคูณ เราก็ใส่ศูนย์ คราวนี้ใส่ศูนย์สองตัวเลย เพราะว่าสองนั้นมีค่าเท่ากับสองร้อยนะครับ มันมาจากเนี่ย เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า คูณสองร้อย นะ เอาละ ใส่ศูนย์ลงไปสองตัวแล้ว ก็เอาสองไปคูณกับห้า สองคูณห้าเท่ากับสิบ ใส่ศูนย์ ทดหนึ่ง ต่อไปสองคูณสี่เท่ากับแปด บวกกับหนึ่งที่ทดเอาไว้ก็เท่ากับ เก้า นะครับ ต่อไปสองคูณหนึ่งเท่ากับสอง ใส่สองลงไป และสุดท้ายสองคูณเจ็ดเท่ากับสิบสี่ ก็ใส่สิบสี่ลงไปเลย เอาละ การคูณในช่วงที่สามก็เสร็จสิ้นลง สุดท้ายแล้วนะครับ เราก็จะนำทั้งสามจำนวนที่ทำการคูณมาเนี้ยมาบวกกัน ซึ่ง หลังจากการบวกแล้วนะครับ มันเท่ากับ หนึ่งล้าน ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันสามสิบ เห็นไหมจำนวนนี้เนี่ยมันมาจาก สามจำนวนนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะบวกกันนั่นเอง เอาล่ะ นักเรียนก็คงจะเข้าใจไอเดียโดยพื้นฐานของการคูณนะครับสำหรับการเรียนรู้ในวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ